ประชุมในโซนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ก็มองในส่วนของประเด็นเรื่อง เฟดคืนนี้เนี่ยน่าจะ เป็นเรื่องที่ทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นแล้วก็ในส่วนของราคาสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยยังคงไปไหนได้ไม่ไกลนะคะ มองว่า นักลงทุนก็กำลังจับตาดูในส่วนของแถลงการณ์ ของประธานเฟดต่อคองเกรสเพื่อจับสัญญาณเรื่องของมาตรการ คิว อี ว่าจะมีการถอนออกไปในเร็วๆนี้หรือเปล่า หลังจากที่ ดูเหมือนว่าก็ยังมีกระแสที่ค่อนข้างจะแตกต่างออกมาจากเจ้าหน้าที่เฟดโดยล่าสุดเนี่ย ประธานเฟดสาขานิวยอร์กแล้วก็เซนต์หลุยส์เนี่ยยังคงสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าโครงการซื้อพันธบัตรต่อไปจนกว่าจะเห็นภาพในส่วนของ ตลาดแรงงานเนี่ยฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งแล้วก็ยังมองในเรื่องของเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำเนี่ยก็ยังเปิดโอกาสในการให้คงนโยบาย ผ่อนคลายทางการเงินต่อ แต่ว่าก็มองแล้วเนี่ยความเห็นดังกล่าวอาจจะทำให้ ตลาดหุ้นส่วนหนึ่งเนี่ย ในภูมิภาคฟื้นตัวกลับขึ้นมาแต่ว่ามองความกังวลก็ยังไม่หมดไปคงต้องรอความชัดเจนในคืนนี้ ก็ทำให้ในส่วนของตัว เซ็ต ห้าสิบ แล้วก็ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสาม ในบ้านเราเนี่ยมองว่าดีดกลับขึ้นไปก็ยังไม่น่าจะไปได้ไกล มองที่ระดับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดไม่น่าจะผ่านขึ้นไปได้ในวันนี้ขณะที่เมื่อวานก็เริ่มเห็นแรงขายสลับออกมา ของนักลงทุนต่างชาติในฝั่งของ ตลาดหุ้นเองแล้วก็ในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ Index Future โดยถ้าดูในส่วนของ Basis เองที่ปิดแคบลงมาอีกครั้งที่ระดับประมาณ สองจุดสี่เก้า จุด รวมถึงมองในเรื่องของแรงเก็งกำไรเกี่ยวกับ การลดดอกเบี้ยของกนง.ซึ่งก็คงต้องติดตามดู การประชุมในวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ แต่ก็มองว่า ความกังวลต่อประเด็นในคืนนี้เองเนี่ยทำให้ในส่วนของ เอส ห้าสิบ เอ็ม สิบสาม ก็มีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงมาระหว่างวันได้เหมือนกัน มองแนวรับแถวระดับ หนึ่งพันแปดสิบห้า จุด แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ จุด สำหรับกลยุทธ์การลงทุนเน้นเป็นการเก็งกำไรขึ้นขายลงซื้อไปก่อนในกรอบ หนึ่งพันแปดสิบห้า ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุด ส่วน Gold Future เองเนี่ยมองเรื่องของ คิว อี เองก็ยังเป็นประเด็นที่ยังต้องตามดูกันต่อเช่นเดียวกันในส่วนของราคาทองคำสปอตที่ขึ้นไปชน หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญต่อออนซ์แต่ก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ยก็เห็นการ พักตัวกลับลงมาอีกครั้งแถว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญในช่วงเช้านี้ มองว่าในส่วนของสถานะ short จี เอฟ เอ็ม สิบสาม เนี่ยคงจะให้หาจังหวะปิดสถานะทำกำไรออกไปก่อนแล้วก็ มองว่าประเด็นเรื่องของ คิว อี เองเนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังลุ้นว่า เฟดน่าจะยังคงมาตรการต่อไปทำให้อาจจะมีจังหวะที่เห็นการ rebound ขึ้นไปได้ระหว่างวันเหมือนกัน มองแนวรับที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อย บาท อาจจะไปรอเก็งกำไรในฝั่งรองในช่วงที่ ย่อตัวลงมาแต่ไม่หลุดบริเวณดังกล่าว ส่วน Brent Crude Oil Future เนี่ยมองแนวโน้ม ในส่วนของตัวเลข สต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ที่มีการรายงานออกมาจาก เอ พี ไอ เมื่อคืนนี้ ปรับตัวเพิ่มขึ้นพลิกความคาดหมายไป ไปราว ศูนย์จุดห้าสาม ล้านบาร์เรล ก็มองว่าทำให้นักลงทุนคงต้องจับตาใกล้ชิดต่อตัวเลข สต็อกน้ำมันดิบจาก อี ไอ เอ ในคืนนี้ว่าจะ ปรับตัวลดลงตามคาดการณ์ที่ระดับ ศูนย์จุดแปด ล้านบาร์เรลต่อวันหรือเปล่า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังมองตัว บี อาร์ เอ็ม สิบสาม มีโอกาสจะ ปรับตัวขึ้นยืนเหนือระดับ สามพันหนึ่งร้อย บาทได้อีกครั้งเหมือนกัน คงต้องรอในเรื่องของประเด็น คิว อี ในคืนนี้เช่นเดียวกัน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนถ้ากลับไปยืนเหนือระดับ สามพันหนึ่งร้อย บาทได้ให้เข้าเก็งกำไรฝั่งรองอีกครั้ง มองแนวต้านที่ระดับ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาท ส่วน ยู เอส ดี Future เนี่ยมองแนวโน้มน่าจะยัง อ่อนตัวลงอย่างจำกัดก่อนที่จะมีการประชุมกนง.ในสัปดาห์หน้า แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยแรงขายที่มีออกมาในส่วนของตลาดตราสารหนี้ต่อเนื่อง ในช่วง สาม วันประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย ล้านบาท โดยล่าสุดเนี่ย มีการขายออกมาประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาทจากนักลงทุนต่างชาติ ก็ทำให้ในส่วนของ ค่าเงินบาทเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะอ่อนค่าลง ได้เหมือนกัน ขณะที่ในส่วนของดัชนีดอลลาร์สหรัฐยังคงทรงตัว รอในส่วนของแถลงการณ์จากเฟด ในคืนนี้ แนะนำสถานะลอง ยู เอส ดี เค สิบสาม เนี่ยให้รอจังหวะย่อตัวเพื่อเข้าไปเปิดได้ ถ้าหากว่าไม่หลุดระดับ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ มองแนวต้านวันนี้อยู่ที่ระดับ ยี่สิบเก้าจุดแปดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ ปิดการประชุมในส่วนของตลาดอนุพันธ์ค่ะ